มันไม่ง่ายเลยที่ทำเฉยชาทนเก็บสายตาที่มันแอบวันไวคุยอย่างเพื่อนเธอ,อยังคนทั่วไปทังทีข้างในคิดไกลไปกว่านั้นทนเก็บความคิดถึง ทนเก็บความสิ้นใจสั่งตัวเองให้ดึงหัวใจมาอยู่ที่เดิมตรงจุดนี้อึดอัดใจเหลือกินที่ทะมากมาเธออยูงวันนี้ทั้งที่ความเป็นจริงคำว่ารัก มันล้นใจอยากจะมีสักวันที่มันกล้าพอทำให้เธอรู้ฉันรักเธอแค่ไหนแต่ต้องทำเป็นคนที่มันไม่รักเธอคำตอบมากมายอยากมีให้เธอไม่อยากให้เธอ วุ่นวายและสับสนฉันเกิดเสียใจอยู่ยังทุกทนทนที่ต้องทำไม่แค่ไม่ใส่ใจทนเก็บความคิดถึงทนเก็บความซึงใจ สั่งตัวเองให้ดึงหัวใจมาอยู่ที่เดิมตรงจุดนี้อึดอัดใจเลือเกินที่ทำมากมันมาออ่างวันนี้ทั้งที่ความเป็นจริงคำว่ารักมันลอนใจอยากจะมีสักวันที่มันก็พอทำให้เธอรู้ฉัน ทำเป็นคนที่มันไม่รักเธออดอัจใจและการที่เธอมา,มา่งมันเธออย่างวันนี้ฉันที่ความเป็นจริงคำว่าแรง อยากจะมีสักวันที่มันกล้าพอจะให้เธอรู้ฉันรักเธอแค่ไหนแต่ต้องทำเป็นคนที่มันไม่รักเธอแต่ความจริงคือใจทึ้ใจมันรักเธอ